เชือกใส่คอแล้วก็ยืนเฉยถ้าบ่ปล่อยอย่างนี้มันไม่จับ
อืม
ถ้าที่จับมันก็ต้องเชือกคล้องคอแล้วก็ยืน ไม่อยู่กันไหน ขายเป็นแสนเดี๋ยวลูกมันถัดตรงเมียน่ะไม่ถึงปีหรอก
อืม
เก้าเดือนสิบเดือนขายได้แสนนะลูกมัน
ครับ
ไม่หันหน้ามาเลย ชื่อโกลเด้นเพศผู้อายุเจ็ดปี น้ำหนักประมาณ
อย่างนั้น เอาตัวลงก็ไปทับของพี่ชายนายกเกิดไปทับบ้านน้องปือ เดี๋ยว
เฉยเลย
สั่งเขาแล้วเขาก็เอาไปส่งคนเมืองคงมันเอาไปส่ง พวกสัตว์ท้ายพวกนู่นก็มาเอาไปบ่อย ยาหิงยาไอ้นี่แหละมัน เอาไป ว่าให้คำหัวเด็ดมัน
อืม
อายุเจ็ดสิบสี่ปี คุณตามีเบอร์โทรไหมคะ เจ็ดปี
ไม่ใช่น้อย งัวสิบห้าตัว
อืม
ตัวนึงก็ไปทับมาเมื่อกี้นี่
ครับ
นี่เลี้ยงมาประมาณสิบปี
อืม
หมูประมาณนี้ แต่เลี้ยงแรกๆก็โอ้ยเลี้ยงมาถือหลวงไปหลายแล้ว
อืม
ตัวเจ็ดหมื่นแปดหมื่น
จดชื่อยัง
ก็เขามาดูบ่อยจนเรียกบาง ไปเทศกลับมาก็มานอนเปลคุยอยู่นี่เลย
อืม
หาหมู เห็นเขากิน เอาเห็นแล้วความใหญ่แท้ๆ ตัวนี้ซื้อมาแสนแปดสองแสนแปดนี่ ตัวเมียนี่
มันพันธุ์อะไรครับเนี่ยฮะ
บะมันครับ
พันธุ์บราห์มัน
ไม้เป็นมือก็แบบสมถั่วปะ
อืม
พวกหมอผิวไม้หมอชู
การทำนายังไงครับตา
เดี๋ยวก็ทำนา
เพราะอะไรฮะ
ทำนาหนูขาดทุน
อืม
ยิ่งทำมากยิ่งขาดทุนมาก
อืม
เพราะเขามากก็ราคาไม่ดี
ครับ
มันเป็นยังไง
แต่อย่างนี้เรา
งัวนี่มันถึงฝนตกมันก็ออกลูกคนแรกมันก็ออกลูกแล้วก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ย
อืม ครับ
หาแต่ยาแต่ฟางให้กิน นาทั้งนี้ขาไถขาเกี่ยวกินแล้วขาดทุน
อืม
ขาดทุนถ้าทำพอได้กินเขาได้ทิพได้ได้อยู่แต่ไปทำมากขาดทุน
ครับ แล้วไอ้ตัวนี้เราไปขายน้ำเชื้อได้ยังไงฮะตา
ตัวน้ำเชื่อนี่เราขายโดดละร้อยแต่ถ้าไปผสม ถ้าเจ้าของผสมเองก็เจ็ดร้อยแปดร้อย
อืม เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งตกประมาณเท่าไหร่ฮะ
ถ้าไกลไกล โอ้ไม่แน่
ที่เราได้เยอะๆประมาณเท่าไหร่ฮะ
มันลูกชายมันไปเองก็ไม่ค่อยได้ไปก็มันเนาะแต่ก็ได้อยู่น้ำเชื่อก็ขายได้บ่อย
อืม อืม
น้ำเชื่อนี่เป็นหมื่นหลอดนะมันจะหมดแล้ว
อืม
หลอดละร้อย
เป็นหมื่น
เป็นหมื่นเลยนะ
เป็นหมื่นในเดือนหนึ่งไหม
ไม่ใช่ที่ไปรีดมาไว้น่ะ
อ๋อรีดมาไว้รีดน้ำเชื้อไว้
ขายที่นี่เขาก็เหมาที่คนละยี่สิบคนละสิบหลอดยังไง หมอพี่ไม้ชุมพวงอะไรก็เหมานี่แหละ
อ๋อ